ทุกคนวันนี้เราจะมารีวิว ขนมจากต่างประเทศ อี พี สาม เรามีน้องมาด้วยชื่อน้องสกุล
เย่ชื่ออะไรคะ
น้องสกุล
น้องสกุลจะมารีวิวด้วยใช่ไหม
ใช่
โอเคมาที่อันแรกเลยจาก
มันมามาจากประเทศเกาหลี
เกาหลี โคลามาร์ท
กล่องสุ่มนะคะ
ระบาด กัง กัง
อ้าวลองกินก่อน อุ้ยมาแล้วนี่
อันนี้เนี่ย เออ
โอ้ โอ้
อันนี้เซเว่นก็มีก็น่าจะรู้ๆกันอยู่อร่อยไหม
อืม อร่อย
เต็มสิบให้เท่าไหร่
เต็มสิบให้ พันหนึ่ง
อ่าน้องสกุลอร่อยไหม
อร่อย
เต็มสิบให้เท่าไหร่
หาให้ไร
ฮะ
ให้ไร หาให้ไร
ให้เท่าไหร่นะเต็มสิบให้เท่าไหร่
หาให้ไร
อันต่อไป
อันต่อไปเอาอันนี้
อันนี้คืออะไรอ่ะ
เป็นจุ๊บปะจุ๊บ
อ๋อเป็นจุ๊บปะจุ๊บเหรอ จุ๊บปะจุ๊บจริงๆในเซเว่นก็มีนะแต่จุ๊บปะจุ๊บ
อือฮึ อันนี้ไม่
อันนี้หลายคนไม่รู้นะว่ามันมาจากประเทศสเปน
อันนี้ ใช่
เพราะว่ารสชาตินี้เหมือนในเซเว่นจะไม่มีนะ นำเข้าจากประเทศสเปน สกุลกิน เอามา
อุ้ยเป็นผง
ไหว
ผงเปรี้ยว
เปรี้ยวเหรอ เปรี้ยวไหมสกุล
อืมพอกินแล้ว
เปรี้ยวไหม แล้วก็เอามาจุ่มเนี่ย จุ่มเหมือนพี่กายหน่อยพี่กายกินไง เอามาจุ่มอีกรอบนึง
แล้วดูผงมัน
จึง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 
อืม จุ่ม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  อื้อหือ
อืมอร่อย
อร่อยไหม
อืมอร่อย
เปรี้ยวเหรอ อืมสกุลเปรี้ยวไหม ไม่เปรี้ยวเต็มสิบให้เท่าไหร่
มันเป็นเป็นรถโคล่า
เต็มสิบให้ล้าน
รสโคล่า ฮะ
ร้อยล้านเลยดีกว่า
ร้อยล้านดีกว่า
เท่ากันเหรอ
ฮะ ฝากกดติดตามให้สกายสกุล Channel นะคะ บ๊ายบาย
เงียม